สวยด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับแอนอีกแล้วนะคะ ในช่วงแอนรีวิวนะคะ กับช่างน้องหล่าพาเลาะเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะ แอนจะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่แอนมีโอกาสได้ไปซื้อกล่องของ Index มานะคะ กล่องเป็นกล่องตัวถังตัวกล่องสีดำจากคลิปที่แล้วที่แอนรีวิวไป แล้วทีนี้พอมีกล่องแล้วก็ยังขาดท็อปอยู่นะคะ แอนก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะ ว่ามันมีร้านไหนหรือมีอะไรที่มันน่าสนใจ แอนก็เลยไปเจอ เพจหนึ่งนะคะ ชื่อว่า อะไรนะ The Camping by หมี <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ เดี๋ยวแปะขึ้นมาให้ดูนะคะ แอนก็เลยเข้าไปดูงานของเขา ซึ่งมันน่าสนใจมาก แอนคิดว่า มันน่าจะสวยอะ่ะ มันเป็นท็อปไม้สักนะคะ แอนก็เลยลองสั่งมาดูนะ และแอนก็ได้มาแล้ว เอ๊ะ นี่ แอนยังไม่ได้แกะนะคะ แอนมาแกะพร้อมกันกับทุกคนนะคะ เราก็มาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง งานเขาจะดีเหมือนที่เขารีวิวไว้หรือเปล่านะคะ มาแกะพร้อมกันเลย โอ้ มีอะไรอ่ะ นี่ พี่เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย นี่ไง แคมป์บายหมี อ่านถูกไหม
อ่านไม่ถูกก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับพี่
<laughs> นี่แหละ เพจพี่เขานะคะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทหรือไม่ได้เขาไม่ได้จ้างโปรโมทหรืออะไรนะ แอนแค่อยากมารีวิวเพราะว่าแอนเห็นว่า
ชอบอะ
งานเขาอ่ะมันสวย เห็นในรีวิว ในเพจเขา โอ้โห
โอ้อันนี้คาน
แยกชิ้นมาให้แบบนี้เลย
เดี๋ยวเอาอันนี้วางข้างล่างก็ได้
อันนี้ทีละอันก่อนละกันเนาะ เขามีคานมาให้ด้วยนะ ขนาด ขออภัยถ้าเกิดว่ามันแกะยากนิดนึงมันก็จะดูแบบหงิกๆหน่อย เพราะว่าไม่ได้เอามีดมาด้วยนะคะ อ๋อรู้แล้วที่มันแกะยากเพราะว่าเหมือนมันเป็น แล้วเขาแพ็คแบบแน่นมาก สีสวยอะ เราจะขอตัวช่วยกับตากล้องนะคะ ดึงค่ะ
จะเหนียว
มันแกะยากกว่าที่คิดนะ เราต้องให้ตากล้องเป็นคนช่วยนะคะ เพราะว่าแรงของเราไม่ถึง
อันนี้
พอเราแกะออกมาเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เขามีอันนี้ด้วยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเดือนกับปีที่ผลิตเนาะ แล้วก็มีโลโก้ของเขาด้วยนะคะ โอ้ โอ้ เนื้อละเอียดมากเลย สวยนะ สวยมาก ก็ดูแข็งแรง สวยอะ่ะ
นี่ก็คือสายรัด
มันก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัด ความกว้างความหนาให้ดูกัน มันก็จะยาว วัดจากตรงนี้นะ ยาวเท่าไหร่อะ
ความยาว
23
23 นิ้ว ถ้าเป็นเซนติเมตรอยู่ที่ 59
59 เกือบ60เนาะ
59 เซน
59 เซน แล้วก็ความหนานะคะ ความหนา
หนาอยู่ที่ 1 เซนติเมตร 1.2
1.2 เซน
ประมาณ 1.2 เซน ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ ประมาณ
ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวไว้ ปรับให้มันตึงนะคะ ถ้าเรากลัวมันเลื่อนเราก็ผูกแบบนี้ไว้นะ
พอแล้ว พอแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องผูก
โอเค มันก็จะตึง แบบนี้ ค่ะ อันดับแรกนะ เราก็จะมาใส่ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวคาน ซึ่งมันจะมีตัวนี้นะ ที่พี่เขา ทำไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะเข้ากับล็อกตัวนี้ของกล่องนะคะ เราก็จะใช้ ล็อกข้างในนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องล็อกนี้ มันถึงจะพอดี พอดีเลย ฝั่งนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะมา วาง ตัวท็อป จัดระเบียบก่อนนะ เกือบหลุด กดตัวนี้ไว้นะ แล้วก็ดึงเชือก ให้มันตึง มันน่าจะไม่ตรงกลางอ่ะ น่าจะข้างใดข้างนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่า อ่ะ พอมันตึงเสร็จแล้วเนาะ เราก็ เก็บ <laughs> ซ่อน อ่ะ นี่ไง ผลงาน คือตรงเนี้ย มันจะเรียบมากเลยนะคะ ลื่น ดี สีก็สวยนะ สวยสวย อันนี้คือเราก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบความแข็งแรงของตัวท็อปแล้วก็กล่อง นี้ดู แอนจะขึ้นไปนั่งข้างบนทั้งตัวเลยนะ ทั้งตัวแบบนี้เลย แอนหนักประมาณ เกือบ50กิโล
ขยมไหม โอเค แข็งแรงมาก
สวยด้วยนะ โอเค ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับคลิปรีวิวไม้ท็อปของกล่อง 50 ลิตรนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันไหม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้สำหรับคนที่กำลังมองหาว่าร้านไหนดี ร้านไหนถูกสำหรับตัวนี้ก็แอนก็ขอบอกราคาไปเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้แอนซื้อมา 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท ถือว่าคุ้มนะทุกคน เพราะว่าแอนชอบงานเขาดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกับเพจนี้นะ ไม่ได้มารีวิวอะไรให้เขานะ ก็คืออยากมาแชร์ประสบการณ์ว่าแอนซื้อตัวนี้มา แล้วมันสวยแล้วแอนชอบ แค่นั้นเองค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ กับการรีวิวท็อปไม้ของลัง 50 ลิตรของแอนนะคะ ส่วนคลิปหน้าแอนจะรีวิวอะไร หรืออยากให้แอนรีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ